ขณะนี้ สาวลำน้ำพองเป็นตัวนำว่องไวเป็นตัวที่สองพรหมชัยวงศ์ที่สามถัดไปเป็นชัยชนะ พระนคร ไปสี่สาวลำน้ำพองยังเป็นตัวนำว่องไวเป็นตัวที่สองพรหมชัยวงศ์เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นพระนครชัยชนะ ไปสามสาวลำน้ำพองยังเป็นตัวนำว่องไวเป็นตัวที่สองพรหมชัยวงศ์เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นพระนครชัยชนะ โค้งไปสิบออกทางตรงขณะนี้ สาวลำน้ำพองยังเป็นตัวนำพรหมชัยวงศ์เป็นตัวที่สองว่องไวที่สาม ถัดไปเป็นชัยชนะและพระนครขณะนี้สาวลำน้ำพองยังเป็นตัวนำพรหมชัยวงศ์เป็นตัวที่สองขณะนี้ สาวลำน้ำพองเป็นตัวนำพรหมชัยวงศ์เป็นตัวที่สอง สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่สิบสาวลำน้ำพองหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดแปดศูนย์วินาทีพรหมชัยวงศ์หมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดแปดสี่วินาที ว่องไวหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบจุดหกหนึ่งวินาที